ดู
แค่นี้
ดูเขาทำงานทุ่มเทขนาดไหนดูสิเนี่ย ดู ท่านผู้ชม
ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าเดียวคุณพ่อ
ต้องคานเข้าไปอยู่ใต้
ออกมาปั๊มนอกก็ไปเจอ
พี่จ้า
เอ้า
ประมาณสี่
ไอ้ตรงนั้นพี่ตนแกปั๊มอย่างนี้นี่
สี่ เอา
ดึกทุกคืน ที่ระยอง
ปัง เดี๋ยว
ลำบากทำงานด้วยความยากลำบาก
เอา
ตอนใช้แป๊บเดียว ดูตอนทำงาน คนรอใช้ก็เยอะสองคนอยู่ข้างในเนี่ย
สองคนนี้คือภาระครอบครัวทั้งนั้นเนาะ
หนักกว่าเขาด้วยวะ
โอ้ย พันไม่มีนะ
เอาจากไม่ได้รับไงจากรับตังมาจากให้เมียหมดไง
เฮ้ย
จากไม่จำเป็นต้องคิดยากเลย เราเทใจให้เมียไง
หัวที่ประเสริฐ
เหมือนพี่หลอดไง
ฮะ
อ่ะ
ไปนู่นอีกแล้ว
เราไม่มีเราค่อยขอ
เอากระเด็กก่อนดิ
เอาไว้เยอะไม่ดีหายหมด
นี่ว่ะ ไหนวะ กระเด็กก่อนดิ
คนกับข้าว
ไม่เบิกรองเท้าเลย
คนไปตะพื้ตะพือพี่หลอด
ไม่มี อ๋อ มันขาวเองนี่เลย
เอง
ตูดเองเลย
ได้ไหม
เอ๊ะดูก็ตูดเองเลย
นี่ตัวเองเอา
เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะบอก
เครื่องกลับไปเลยนะ
ตั้งเลยเนี่ยว่า
เครื่องกลับไปเลยนะ
เดี๋ยวออกสูตรเลย
เดี๋ยวชมผลงานพวกนี้
ออกสูตรทีเดียวเลยเอาไป
ล้าง
นี่มันต้องต่อตัวนี้มา เอา
เอาตัวนี้
จับเยอะระเบิดยกมาก่อน เดี๋ยวอยู่กลางมา เดี๋ยวนะผมวัดระยะก่อน กี่ตัว แค่นี้เอาตัวนั้นเอาตัวนั้น เออดอกบน เอาไป
<laughs> สั่งยังไงสั่งไหม
ฮะ
สั่งเปล่า
โอ้ลูกนี้กลัวแค่สองก้อนก็พอแล้ว
ฮะ
เอาแค่สองก้อนก็พอ
เออผมจะปล่อยนะป้อมเขามันมุนเจียวเนี่ย
สองก้อนกูขนาดสามก้อนเข้าไปคัดนี่เหงื่อแตก
พี่น้องเอ้ยเอาเหล็กมาให้เด้อ
เล็กเล็ก
เหล็กชักล่อง ตรงนี้จะได้ไม่ต้องเสีย
ส่งทางนู้นตรงนี้
ส่งนู้นนะให้ตัวตรงนู้นน่ะ
มาส่งมาเดี๋ยวมานี่
ป้อมด้วย
ปูนทรายสามก้อน
นี่ตัวนี้มันออกเสร็จตัวนี้มันก็ไปนี่ได้
เอาอ้อมมานี่เลยเบิร์ดอ้อมออกมาข้างนอกเลย
เนี่ยออมได้แล้วเนี่ยมันจะไปได้แล้วทีนี้มันต่อได้แล้ว มันจะหลุดแล้วเนี่ย
แล้ว
มาขีดเสาเนี่ยขอเหล็กสักร่องมาขีดเสาเนี่ยจะได้เสร็จ
เท2 วันพื้นที่500
ซื้อขนมมากินครับเมื่อวานก็ไม่มีใครได้กินนะ นะ เอาร่องไม้ผมก่อน
ต้องเข็นทั้งงาน
เดี๋ยวเบิร์ดขึ้นไปอยู่บนต้นนู้นก็ได้โอ้ขึ้นไม่ได้กูข้างในเลยกระได
มีชุดหน่อยเดียวหน้าแรม หลังคาต่ำ รถเข้าไม่ได้
มองกระโดดไปก่อน
นะ คุณยายเหรอ ทำไม